สวัสดีครับ ผมชาติ เจริญทรัพย์นะครับ โอ้ พาพี่น้องมาดูรถไถยักษ์ New Holland น้อง ทั้งคู่เลย โอ้ รวมกันนี่ก็ 4-5 ล้านมั้งเนี่ย ตัวนี้ T7060 อ่ะ รถไถยักษ์พี่น้อง เดี๋ยวจะดึงต้นนางกวัก โอ้ เกาะโซ่ครับ จะไหวไหม เอา เรียบร้อยเลย โอ้ย หัก หักเสร็จเลยครับ มันไม่ถอนรากเลย โอ้ นี่แมทมา 250 พลังม้าครับ T7060 แกะมาประมาณ 2 ฤดูกาลมั้งเนี่ยนะครับ โอ้ โอ้ เสร็จเลยบัดนี้ ไอ้ ดึงออกเลย เอา โอ้ย นางกวักเรายังงามเลย หกสูบพอมันเร็วครับ ยางเส้นละ 200,000 โอ้ บิ๊กจริงๆ ครับ 12/12 เราช้าแต่ว่าแรงครับนะ ดูยางน้อง ดูยาง โอ้ เริ่มจะโล้นแล้วนะ รั่วอยู่เรื่อยแหละ นี่ ใหญ่จริงครับ เท่าที่เคยเห็นมา โซนเมืองไทยนะ VIP ครับ โอ้ ดูท่อไอเสียนี่ หกสูบคอมมันเร็ว อ่ะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ ดึงไม้ซะหักหมดเลย ทำยังไง โอ้ ไปดึงตออีก ต้องระวังเรื่องโดน ยางจะรั่วน้อง โดนตอไม้ คือไม่ใช่รถที่เร็วนะ แต่เป็นรถที่แรงครับนะ เปลี่ยนยางต้องเปลี่ยนยางหล่อครับนะ <laughs> ถ้ายาง <laughs> เปลี่ยนยางใหม่นี่ แพงแน่นอน ขอบ28เนาะล้อหน้าขอบ28ล้อหลังนี่ โอ้38ครับนี่ ใหญ่จริงๆ ผ่านอะไรนี่ผ่าน10บ่ โอ้ผ่าน9พี่น้อง เดี๋ยวจะดึงต่อ ลบก่อน ไหวไหม เอา เดี๋ยวฟอร์ดช่วยดันครับ New Holland ช่วยกันหน่อย เดี๋ยวเกาะใหม่ <laughs> โอ้มีแต่รถไถเล็กก็มีครับดิยันมาผู้ช่วย อ๋อ หลุดไหม โอ้ อ๋อกดแล้วครับโอ้ สุดยอดครับ โอ้พลังไหม <laughs> โอ้ไม่ต้องใช้แมคโครเลย โอ้แกใช้สูตรนี้ครับนะ ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ คนหนึ่งดัน อีกคันหนึ่งดึง เดี๋ยวต้องเอาโซ่ออกครับ ไถ1,900นะ เดี๋ยวจะระเบิดคันนาให้ดู เห็นบอกว่า80 ไร่นะตรงนี้ ลากไปทิ้งหน่อย สบายๆครับเนี่ย ดูรากเขาเป็นยังไงเนี่ย ถ้าปลูกน่าจะขึ้นครับเนี่ย ลากไปแล้วครับ สุดไปเลยครับ โอเคโอ้ผ่าน9เดี๋ยวดูครับ ไทยผ่าน9 1 2 3 4 5 6 7 8 9 6สูบคอมมันเร็ว แมทมา250พลังมา12/12ครับ VIP <laughs> เดี๋ยวเอา New Holland ตัว 8340 มาช่วยครับ โซ่มัน เอายันมามา <laughs> โซ่ติดครับนะ แกะไม่ได้ ถังเชื้อเพลิงนี่พลาสติกนะครับ มา เดี๋ยวไปดึง ต้นสะเดาครับ ต้นสะเดา ท่าหลวงแทรกเตอร์ โอ้ แกะมาจากท่าหลวงครับ 250 พลังม้า ก็โอ้ ทีมงานเสี่ยเสมนี่ หรือว่าชกกับเสม ทำอ้อยเป็นพันไร่อยู่ไหมนะ 2,000 ไร่มั้งครับนะ มีรถตัดอ้อยด้วยครับ เคส มีพ่วง โอ้ ปีที่แล้วนี่เป็นหมื่นตันมั้งครับนะ อ๋อ ช่วยกัน เช่าที่นาครับ เช่าที่นาแล้วก็ เช่า 2 อาจจะ 4 ปี แล้วก็ปรับพื้นนาให้ครับนะ ปรับแต่งแล้วก็ ไถปลูก เช่าน่าจะประมาณไร่ละประมาณ 2,000 ครับนะ อ๋อ โอ้ย ต้นนางกวักกับต้นสะเดา ต้นอย่างสวยน้องต้นนี้ ไม่เล็กไม่ใหญ่ด้วย อ่ะ ฟอร์ด วัน New Holland 8340 ครับ อีกคันหนึ่ง โอ้ นี่คันเล็กยันมา ก็ไม่เล็กนะ EF 54 อ่ะ 514 เออ ตัวนี้ 8/8 น้อง 125 พลังม้าว่างั้น 6 สูบเทอร์โบ เออ โอ้ ฝุ่นหน่อยครับ ชอบท่อ ชอบท่อเขาแต่งหล่อ เออ ฝุ่นเยอะนะครับ แปดเกียร์หน้าหลัง 125 6สูบเทอร์โบ ดูแรงครับดูแรง โอ้พลังเยอะกันครับ ดินสวยครับดินร่วนปนทราย ลูกอ้อยนี่งามครับ ขุดรากถอนโคน สมัยก่อนนี่ ปรับที่นานี่สุดยอดครับชั่วโมงละ600-700แต่ก็เป็นฟอร์ด6610ก็6640หรือว่า T90 รถครับ โอ้อันนั้น250ครับเดี๋ยวจะ <laughs> ดึงต้นสะเดากับต้นนางกวัก แรงดีกันครับ โฟวินน้องโฟวิน VIP ส่วนใหญ่ซื้อเก่านอกก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่2 ล้านมีทอนครับ โอ้ อ๋อ โอ้ดินเปียกข้างล่าง สุดยอดครับ แรงดีไม่มีตก โอ้80 ไร่นี่ จบเลยครับนะทำอ้อยนี่80 ไร่ก็น่าจะเป็นพันตันไหมน้องเอ้า แรงกด แต่รถหล่อนะทีมงานโชคเกษมครับ <laughs> เอาขึ้นไปเกาะ ผู้ช่วยก็เกาะโซ่ก่อน <laughs> ถ้ามีแมคโครน้อยก็จะควานรอบๆก็เรียบร้อยครับนะ ต้นสะเดานี่ทำเฟอร์นิเจอร์ได้อยู่ครับนะ อาจจะยังไม่ฟาสเท่าไหร่พี่น้อง เดี๋ยวไถจะวิ่งตามเลย เดี๋ยวต้องฟิตร่างกายมาครับ วิ่งตามรถไถก่อน นี่ครับ 250 จะดึงละ ทางนี้ดัน เอาต้นสะเดาก่อน อ่ะ ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับ